สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อ EP 4 ตอนจบกัน ของ ประวัติของเบโธเฟน ในช่วงที่เขาเป็นโรคหูหนวก เรามาพูดถึงผลงานของเบโธเฟนกัน ผลงานของเบโธเฟน หลายยุคโดดเด่นตกแต่ง จากสิ่งที่เขาเขียนไว้ก่อนหน้าที่ และสิ่งจินตนาการ และความคิดของเขาการต่อสู้และการ ฟื้นฟู หน้าระหว่างแสงและมืดได้รับ ตัวละคร ปรีชา ในปีคริสตศักราช 1823 การสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในขณะ ที่เขาชื่อ ว่าตัวเองของเบโธเฟน เครื่องเครียด ปรากฏตัวครั้งแรกใน เซอร์ปีเตอร์ เบอร์เกิร์ มาพูดถึงเบโธเฟนเอริเซส งานนี้กลายเป็นงานที่มีชื่อเสียง ของเบโธเฟนอย่างไรก็ตามในช่วงชีวิต ของนักแต่งเพลงของเขานั้น มีถึง ฉบับที่เขาเขียนถึงฉบับที่ 40 มีชื่อเสียงอย่างการทางการ ไม่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ต้นฉบับ ถูกเปิดเผยหลังจาก ของนักแต่งเพลงทั้งนั้น ในปีพุทธศักราช 1865 นักจิตวิทยาพบว่าเขาได้จากมือของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่อ้างว่ามันเป็นของขวัญ ไม่สามารถกำหนด เวลาให้การเขียน เนื่องจากเป็นวันที่ 27 เมษายนโดยไม่ระบุปีใน ปีพุทธศักราช 2410 ผลงานฉบับนี้ได้รับการตีพิมพ์ ตีพิมพ์แต่เดิม แล้ว นี่คือประวัติของเบโธเฟน ที่เขาเขียนถึงฉบับ 40 เล่ม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ